สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูผักเนาะ วันนี้วันอาทิตย์วันพ่อแห่งชาติของประเทศอังกฤษนะคะ ก็อยู่บ้าน ทำไก่อบ roast dinner chicken roast dinner for today เอ่อ จะมาโชว์ ต้น radish เดี๋ยวมันกำลังเริ่มลงหัวแล้ว เราไปดูกันเนาะ นี่คือป่า radish ของน้องสวย โอ้มีดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบ มันทนหนาวมากเลยอะ ที่ใส่เป็นกระเช้าแล้วทีนี้ แดเนียลซื้อให้เป็นกระเช้าตั้งแต่สองสามปีที่แล้ว แล้วทีนี้ ก็เอามาลงดิน มาลงดิน ติดเฉยเลย ดูดิ สวยมาก ดูดิ อืม สีชมพู กำลังออกดอกอีก โอ้ นี่ไง นี่กำลังออกดอก ต้นนิดเดียวเอง เดี๋ยววันนี้จะมาดู จะพามาดูหัวแรดิช เดี๋ยวดิ กำลังลงหัว อันนี้หัวสีขาวนะคะ นี่ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คง คงลงหมดทุกหัวเนาะ แต่หัวอื่นยังไม่ลง สีอื่นยังไม่ลง ดูดิ สีขาวลงก่อนเพื่อน เดี๋ยวจะเอาน้ำปุ๋ย เอ้ย นี่กำลังออก นี่นี่ เห็นไหมนี่นี่ กำลังลงเหมือนกันลงหัว เอ้ย สีม่วง มีสีม่วง สีม่วงลงด้วย นี่ เห็นปะ นี่สีม่วงนะคะ นะ เอาดูชัดๆ นี่ อ่ะ นี่หัวสีม่วง กำลังลง โอ้ย ดีใจจังเลย อาทิตย์หน้าคงลงหมดเนาะ นี่ ยังไม่ลง เอ้ย นี่กำลังลงเหมือนกัน นี่สีอะไรเนี่ย คิดว่าสี อืม สีแดง อืม สีแดง คิด อาทิตย์หน้าคิดว่ามันจะลงหมดทุกหัว ใบมันก็กินได้นะคะ ใบ ใบมันจะเหมือน มันจะออกหืนๆเหมือน เอ่อ ผักกาดหินเนาะ นี่สีขาว สีขาวก็กำลังลงอีกเนาะ กำลังลงหัว จะได้กินละ เดี๋ยวใบมันกินกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะ นี่ มะเขือเทศกำลังติดดอก มะเขือเทศ มีดอกดอกเยอะแยะเลยนี่ กำลังติดผล อันนี้มะเขือเทศรุ่นใหญ่ อันนี้มะเขือเทศรุ่นเนี้ย เนี่ย นี่ สี สีส้ม นี่กำลังติด ยาวขึ้นไป มะละ มะละขี้นกไม่รู้จะได้กินไหม นี่ มะละขี้นก อันนั้นคือตอ ตัด น้องสวยตัดเป็น เอ่อ คะน้า ตัดคะน้าแล้วเอาตรงโคนมันมาเสียบ ตรงรากมันมาเสียบ มันก็เลยแตกแขนง ได้กินต่ออีก หอม <laughs> เอามาเสียบเล่นๆ มันก็ติดเฉยเลย อันนี้ผักกาด อันนี้ผักกาดเบี้ยผักกาดหินนะคะ นี่เบี้ยผักกาดหิน เบี้ยผักกาดหิน เอามาโรย <laughs> เอามาโรย ออกเต็มเลยทีนี้ โอ้ฟักทอง ใส่ปีนี้จะได้กินอยู่เนาะ ฟักทอง พริก พริกยังมันไปไม่ถึงไหนเลย สงสัยต้องลงปุ๋ยอีกเนาะ เนี่ยพริก นี่ผักกาดหิน อันนี้ต้นบรอกโคลีก็เริ่ม เริ่ม เริ่มโตละ ไม่อยู่บ้านสามวันสี่วัน โตมาก ไม่มีคนเก็บ เดี๋ยวใบมันจะเอาไปทำ อยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่ลี ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว เอามาลวกใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก มันเหมือนคะน้าเลย นี่ผักกาด ไอ้ไม่ใช่ อ่า ต้นกระหล่ำดาว ต้นกระหล่ำดาว กำลัง เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เป็นหัวนี่เห็นไหม เป็นดอก เป็นดอก กระหล่ำดาว พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ <laughs> เนี่ยกำลังติดตา นี่ กระหล่ำดาว sprout ใช่ไหม อืม นี่เบี้ย มีแต่เบี้ยผักกาดหินทั้งนั้นเลย ถั่ว ถั่ว ถั่วลันเตา โอ้ กำลังจะว่าถั่วพู เก็บแล้วรอบหนึ่ง เก็บแล้วรอบหนึ่ง แล้วทีนี้มันออกอีก ออกรอบสองเยอะกว่าเดิม นู่น ออกรอบสองเยอะกว่าเดิม เราจะพาไปดูข้างหลัง ขาด มันขาด ตัดออกละ ต้นสลัดตัดออกแล้ว เดี๋ยวมัน พี่เขาบอกว่าต้องตัดไม่งั้นมันจะสูง ตัดออกละ เดี๋ยวมันจะแตก แตกยอดใหม่ อืม ผักชีก็ตัด โอ้ ผักบุ้งสูงมาก อืม แค่นี้ก็มีความสุข ข้างหลังก็เป็นฟักทองนะคะ ต้นฟักทอง เดี๋ยวจะทำให้มันเลื้อยขึ้น เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ออก ตรงที่มันมีใบเนี่ย แล้วทำให้มันเลื้อยขึ้นเนาะ อันนี้ก็คะน้า คะน้ากำลังแตกแขนง เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ โอ๊ย เมื่อวานฝนตก เมื่อวานก่อนนี่ร้อนมากนะประเทศอังกฤษ โอ้โห my god ร้อนมาก เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวกำลังเปิดนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ อันนี้ผักกาดที่มันเป็น เป็นกอกำลังขึ้น คะน้า คะน้ากำลังแตกแขนง พอตัดออกหมดเลย ทำไมถึงตัดออกเหรอ <laughs> มันเป็นดอกอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ เห็นปะ เนี่ย ก็เลยตัดออก นี่กำลังแตกแขนง กำลังแตกแขนง มีผักบุ้งด้วย นิดนึง ผักบุ้งเอามาหยอด วันนี้ก็ลงคะน้าอีกนี่ ลงคะน้า ลงเมื่อวานก่อนนี่ เดี๋ยวก็ขึ้น อันนี้ นี่นี่ ต้น เอ่อ หัว อะไรนะ โคโลบี้เหรอ เยอะเลย น้องสวยลงเยอะ เยอะเลย อยู่แปลงหน้าบ้านก็มี นู้นมี อีกต้นหนึ่ง ฟักทอง อืม มีต้นผักปังนะเนี่ย ต้นผักปัง ไม่รู้จะโตไหม อันนี้ มันม่วง นี่มันม่วง อันนี้หัวไชเท้า เอาไว้ต้มน้ำซุป ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ถั่ว อันนี้ถั่วฝักยาว รอให้มันขึ้นมันโดนแมงแทะ โอ้ย นี่ ไปทางนี้ มะละ มะละจีน ไปทางนู้นค่ะ ขึ้นไปเลย ทำที่ขึ้นให้แล้ว มะละจีน มะละจีนกับมะละขี้นก ดูดิ มะละขี้นก มันมีแมงมั้งนี่มาแทะนี่ กระแด่ง ตอนนี้คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ แต่ก่อนมันอยู่แปลงนี้ มันอยู่แปลงของราดิช สวยย้ายมา ไม่อยากทิ้งก็เลยย้ายมา ย้ายมา อันนี้ก็ดอกไม้นะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงหน้าบ้านเนาะ แปลงหน้าบ้านดอกไม้ ทั้งดอกไม้ทั้งบรอกโคลีอะไร พอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ พามาดูแปลงผักหน้าบ้านค่ะ มีผักเยอะแยะเลย เดี๋ยวดูกันจ้า ผักแพรว <laughs> เป็นปีแรกที่ปลูกผักแพรว ขึ้น ซื้อเป็นแพ็ค เอามากินแล้วทีนี้ ตรงก้านมันก็เอามาเสียบเสียบเสียบ ปีนี้ขึ้นง่ายมาก ดูดิ เต็มเลย เป็นคนชอบกินผักแพรวนะคะ แต่ก่อนไม่กินอ่ะ แล้วทีนี้ ดูสรรพคุณ ดูสรรพคุณแล้วเขาบอกว่ามันเป็นยาเนาะ เป็นยาก็เลยกินทีนี้ กินไปกินมาติดเฉย ติดใจเฉยเลย กินกับน้ำพริกอร่อยมาก กินกับอะไรนะ อืม ก้อย เออ ก้อยเนื้อ โอ้ย คิดตั้งโดนเนาะ ก็จะออกมาแต่ละคำ กินก้อยเนื้อ อร่อย กินกับก้อยเนื้อค่ะ เออ อันนี้หูไอ อะไรอ่ะ ขึ้นช่าย เออ ขึ้นช่าย ไม่รู้มันได้ยังไง ขึ้นช่าย ออกเอง <laughs> ขึ้นเอง มันอาจจะมีเมล็ดหล่นตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ อันนี้ อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่ด่าง พี่หนิงให้มา เดี๋ยวเด็ดออก มันเป็นเพี้ย เพี้ยมันลง พี่หนิงให้มา เอามาประดับบ้าน ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ หัวคาราบี้ โคโลบี้ หัวโคโลบี้กำลังออก นี่ หัวโคโลบี้นะคะ ยาวไปนู่น อันนี้ต้นหอม ต้นหอมฝรั่ง นี่ต้นหอมฝรั่ง ฟักทอง บรอกโคลี มะเขือเทศ นู่น หน้าบ้าน <laughs> ตรงไหนมีดินขุดให้หมด พริก พริกไม่รู้จะโตไหมเนี่ย พริก ได้แค่นี้ เออ เฮ้ย แต่มันออกดอกแล้วนะ เอ้า ออกดอกเฉยเลย นี่นี่นี่ ออกดอกเฉยเลย เอ้า ต้นนิดเดียว แล้วก็เบี้ยคาร์บี้ ดอกไม้มีคุณนายตื่นสายด้วยค่ะ คุณนายตื่นสายของฝรั่งนะ ไม่ใช่ของไทย ดูดิ คุณนายตื่นสาย อืม บรอกโคลี ที่ได้กินอยู่เนาะ ถูกใจคนชอบกินผัด <laughs> กินผัดกินก๋วยเตี๋ยว นี่ อันนี้เบี้ยต้น นี่นี่ เห็นไหม เนี่ยเป็นเบี้ยเนี่ย เบี้ยต้นสีนี้นะเนี่ย ดูดิ สวย ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวตอนค่ำๆ ค่ำๆมันจะติดเองมัน มันเก็บสะสมพลังงานแสงอาทิตย์นู่นดอกคุณนายตื่นสายเต็มเลย อืม สมกับคนปลูกนะคุณนายตื่นสาย เดี๋ยววันหลังพามาชมใหม่นะ เจอกันใหม่ค่ะ